การกลับมาของ 2025 Mitsubishi Delica คือสิ่งที่ทำให้หลายคนในวงการยานยนต์จับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะรถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถอเนกประสงค์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานการเดินทางที่หลากหลาย และความพร้อมลุยทุกสถานการณ์รุ่นปี 2025 จึงถูกออกแบบใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ในเมือง และผู้รักการผจญภัยที่ต้องการสมรรถนะและความสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน และเมื่อได้ทดลองใช้งานอย่างจริงจัง ทุกองค์ประกอบก็ยิ่งยืนยันว่ารถรุ่นนี้พัฒนาไปไกลกว่าที่หลายคนคาดหวังอย่างมาก การขับขี่ของ Delica รุ่นใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงตั้งแต่วินาทีแรกที่สัมผัส พวงมาลัยถูกปรับจูนให้มีความแม่นยำขึ้นและตอบสนองได้ไวกว่าเดิม ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับเส้นทางที่หลากหลาย ทั้งถนนในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวลและเส้นทางออฟโรดที่ต้องการความแข็งแกร่ง เมื่อขับบนพื้นผิวขรุขระตัวรถยังคงนิ่งและควบคุมง่าย การซับแรงกระแทกก็ทำได้ดี จนรู้สึกได้ถึงคุณภาพของงานวิศวกรรมที่ Mitsubishi ตั้งใจมอบให้ผู้ใช้ทุกคน โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่พัฒนาขึ้นใหม่ ซึ่งช่วยให้การควบคุมบนเส้นทางลื่น หรือโคลนมีความมั่นใจยิ่งขึ้นภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดมาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย และการจัดวางที่ใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งแถวหน้า แถวกลางหรือแถวหลัง ทุกตำแหน่งให้ความสบายนั่งได้นาน โดยไม่เมื่อยล้าเบาะถูกออกแบบให้รองรับสรีระ และยังปรับได้หลายระดับ เพื่อเหมาะกับความต้องการของผู้โดยสาร ฟังก์ชันภายในอย่างระบบปรับอากาศแยกโซน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่อินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบเสียงคุณภาพสูง ช่วยเติมเต็มประสบการณ์การเดินทางให้มีความสนุกและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi ไม่ได้ประนีประนอมแม้แต่น้อย โดยเพิ่มระบบช่วยขับขั้นสูงหลายรายการ เช่น ระบบเตือนชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ทั้งในการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น